สวัสดีค่ะก็ถึงเวลาต้องเข้าครัวมื้อเย็นอีกแล้วนะคะต้องเตรียมมื้อเย็นแล้วช่วงก่อนนี้ช่วงที่ปวดเข่ามากยืนทำข้าวในานานไม่ได้เลยค่ะยืนได้แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ต้องมานั่งพักนะคะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ทานน้ำมันงา,นงาดำสกัดเย็นตัวนี้ค่ะนี่เลยค่ะวชิดางาดำข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแคปซูลสีใสๆนะคะทานเช้าสี่แคปซูลก่อนอาหารแล้วก็ ก่อนอาหารเย็นอีกสี่ขั้นูลค่ะวันละสองมื้อค่ะตั้งแต่ทานน้ำมันงานดำสก,กัดเย็นของวชิดาก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเป็นลำดับจากก่อนนี้ยืนได้แค่ครึ่งชั่วโมงก็ไม่ไหวต้องไปนั่งพักตอนนี้ยืนได้เป็นชั่วโมงไม่มีปัญหาสองชั่วโมงก็ไม่ปวดสามชั่วโมงก็ยืนได้ค่ะก็ไม่มีปัญหาในการเข้าครัวอีกต่อไปนะคะ ก็อยากแนะนําให้เพื่อนๆที่ปวดข้าวปวดเข่า,ขาอยู่เปิดใจค่ะกับสมนุนไพรของไทยแท้นะคะวชิดางาดําสกัดเย็นค่ะ